สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับน้าอีกแล้ว ช่อง SK ทำไปเรื่อย วันนี้นะจะพาไปกางเต็นท์กันที่เขายายเที่ยง ทดสอบความแรงของลมที่นั่น แล้วก็วิธีการกางเต็นท์ของเรา กางแบบไหนถึงจะสู้ลมได้ แล้วก็กางในพื้นที่ลมแรงจะต้องกางแบบไหน เริ่มต้นอย่างไรเนาะ กางอันไหนก่อนอันดับแรกอันดับสอง เข้าไปชมกันในวิดีโอฉบับเต็มได้เลย
ครับก็เดี๋ยวช่วงแรกนะครับ เราจะต้องอ่า ปูในส่วนของกาวชีสก่อนนะครับ ก็เราก็ จะ ต้อง
สำหรับพื้นเต็นท์หรือผ้าใบรองพื้นเต็นท์กาวชีสนะครับ เราก็จะต้องจัด ระเบียบจัดมุม แล้วก็หาเหลี่ยม ให้ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปักสมอ ทั้งสี่มุมป้องกันไม่ให้เต็นท์ปลิวไปไหนนะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วเราค่อยเอาเต็นท์มา เริ่มกางนะครับ
ก็ต่อไปนะครับเราก็จะต้อง กางเจ้าตัวเต็นท์นะครับนี่ ครับ เต็นท์ออกมานะครับวันนี้เราก็จะใช้เป็นวิดานะครับที่ หลายๆคน มากางแล้วมันค่อนข้างจะไม่รอดสำหรับที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดู ว่ากางในพื้นที่ลมแรงเป็นไงบ้างนะครับ ก็ปลดออกนะครับ แยก เดี๋ยวเราจะแยก inner เอาไว้ก่อนนะครับ inner inner กับ outer แยกออกจากกันอันนี้เสา นี้ inner outer เอาไปไว้ด้านหน้า เราจะสนใจ inner ก่อนนะครับ ก็จะ แกะ เก็บเชือก ที่สำคัญก็คือให้ ต้องเตรียมสมอนะครับสี่ตัวสำหรับพื้นเต็นท์ก่อนนะครับ ถ้าพื้นที่ลมแรงเราจะต้องลงสมอที่พื้นเต็นท์ก่อนครับสี่ตัว ก่อนที่จะขึ้นเต็นท์เพื่อไม่ให้ลมพัดเต็นท์ไปไหนมาไหนได้นะ กางขาออก แล้วก็หาหน้าเต็นท์ที่เราจะหันไป กางขาออก หน้าเต็นท์สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์วิดาวิโดนะ ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้า สัญลักษณ์จะอยู่ด้านหน้าได้ อันนี้หันถูกทางครับ สิ่งที่เราจะทำคือ แค่นี้ก่อนเลย ลงสมอฐานเต็นท์ก่อนยังไม่ต้องยกขึ้นนะครับ นี่ครับ เรา ยังไม่ต้องห่วงอย่างอื่นเลยนะครับ ห่วงเรื่องฐานเต็นท์ก่อนนะครับก็เอาสมอที่แถมมาสามารถใช้ใช้ได้นะครับก็แข็งแรงพออยู่เพราะฐานเต็นท์นะครับ ดินที่นี่เป็นค่อนข้างเป็นดินแข็งนะครับสมอแถมมาลงเลย นะครับ เราไม่ลงสมอไว้นะ
ครับ ถ้าเราไม่ปักสมอไว้นะครับ จะปลิวไปตามลมอย่างนี้เลยในพื้นที่ลมแรงนะครับ เราต้องปักสมอฐานเต็นท์ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ดึงมาปักสมอ ถ้าในลักษณะนี้นะครับ เราควรต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วก็ เอา เต็นท์ ดึงมาให้มันเข้ารูปทรงนะครับ แล้วก็ลงสมอฐานเต็นท์ให้แน่นหนานะครับ ก็คือสามารถใช้สมอที่เขาแถมมาได้เลยนะครับสำหรับเต็นท์จีน พวกนี้นะครับ เขาค่อนข้างให้อุปกรณ์มา
นะครับเราก็จะลงสมอบกนะครับ
แข็งแรงอยู่นะครับ
เพราะถ้าถ้าไม่ลงจะปลิวนะครับ เต็นท์จะปลิวลงสมอบกก่อน ครับ ลงอีกข้างออก ดินที่นี่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงอีกต้นสุดท้ายนะครับ ครับก็จะมาลงตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับมุมสี่มุมนะครับ นี่ ลงสมอครบสี่มุมแล้ว ครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาคุมเจ้าตัว outer นะครับก็คือตัวกาวไฟชีทด้านนอกนะครับโดยที่ให้ ด้านหน้านะครับ สำหรับพื้นที่ลมแรงเราจะต้องกางอย่างนี้เลยเราก็จะดูสำหรับพิดาดิโดนะครับด้านหน้ากับด้านด้านหลังจะต่างกันตรงที่ด้านหน้าจะมีผ้าใบสองชิ้นนะครับก็คือ ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ นี่จะมีด้านตรงนี้ส่วนด้านหลังจะไม่มีผ้าใบจะมีแค่ซิปนะครับเราก็เอาด้านหลังไปคุม คุมไปด้านหลังเลยนะครับ ผมก็จะคุมนี่นี่ เพื่อความสะดวก คุมเสร็จแล้วก็จัดมุมนะครับ มุมเสร็จก็จัดมุม ให้เรียบร้อย มันจะล้มอะไรช่างมันก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวระบายลมขึ้นนะครับ ทั้งสี่มุม มุมนี้ก็เช่นกันนะครับเอาตัวระบายอากาศขึ้น นะครับ พอคุมเสร็จแล้วเนาะเราก็จะยก นะครับ วิธีของผมถ้าเกิดลมลมแรงจริงๆนะครับถ้าเกิดรู้สึกพื้นที่นั้นลมแรงมากๆเนาะ ถ้าลมลมแรงมากๆเราจะล็อกตรงตรงนี้เอาไว้ก่อนแต่จริงๆจริงๆอันนี้ยังไม่ลมแรงมากเท่าไหร่ผมก็จะยกขึ้น แล้วก็ ล็อกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเราไปยกด้านด้านนู้นขึ้นนะครับเราจะยกฝั่งตรงข้ามกัน เนาะ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้เราจะยกฝั่งตรงตรงข้ามกันไปยกฝั่งนู้น นะครับพอเรายกฝั่งตรงข้ามกันเสร็จมันก็จะง่ายละนะ แล้วก็เอาฝั่งนี้ขึ้น ปึ๊บ จัดมุมหน่อย ก็จะให้ให้อยู่ตรงมุม แล้วก็ตอนนี้พอยกขึ้นแล้วถ้าเกิดจริงๆจะสามารถ กิบล็อกได้เลยนี่ กิบล็อกเลย กันลมพาไป ข้างนี้เราก็ยกแล้วกิบล็อก แล้วก็มายกด้านสุดท้ายนะครับก็คือด้านนี้ นี่ ใส่กิบล็อกเลย นี่ก็เป็นวิธีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ขึ้นเสร็จแล้วทั้งสี่มุมนะ เช็คดูว่ามุมมุมไหนยังไม่ถูกยกเสาขึ้น เนาะ ขึ้นเสร็จแล้ว โอเค คราวนี้เราก็จะมา ลงสมอรอบเต็นท์นะครับก็ อีกหกตัวนะครับ สมอรอบเต็นท์ซึ่งตัวนี้ก็ของวิดาริโดเองสามารถใช้สมอของเขาได้เลยเพราะว่าก็ค่อนข้างยาวอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับ ขอลงสมอรอบเต็นท์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาดึงด้านข้างก็คือเทคนิคของมันก็คือตรงนี้เราจะต้องยังไม่ เปิดตัว ผ้าใบขึ้นนะครับ เพราะว่า เราต้องการ ให้มันสามารถปิดลงได้ ไม่งั้นถ้าเราเปิดแล้วเราตอกเนี่ย มันจะ ตำแหน่งมันจะไม่ได้ นะ นี่ ให้เสร็จแล้วเราค่อยเปิด ดินค่อนข้างแข็ง เดี๋ยว โอ้อะไรยังโอเคครับก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้เก็บ เก็บฐานตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเปียกน้ำค้างนะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องปิดเต็นท์ ก็ลงสมอ ดินค่อนข้างจะแข็ง โอเค ด้านนี้ก็เช่นกันครับ ด้านนี้ พับ นิดนึง แล้วก็ลงสมอ นี่นะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาเน้นในส่วนของความสำสำสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ เรามีความจำเป็นมากในพื้นที่ลมแรงครับ เราจะใช้สมอตัว สามสิบ เซนนะครับ ก็คือขึงเชือก ด้านตัวตัวเต็นท์นะครับ ที่ก็มีให้สี่มุมนะครับ ตัวนี้ต้องขึงเพื่อความแข็งแรงนะครับ เราก็จะต้องมาผูก หูตรงนี้นะครับ นี่เพื่อความความแข็งแรงนะครับ นี้เราจะผูกด้วย เงื่อนของบุบ่วงสายธนูครับ เพื่อ จะแก้ง่าย นะครับ วันนี้เป็นเลขหกนะครับ แล้วก็ ร้อยเข้า แล้วก็กลับรูเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่สำคัญก็คือขึงให้ตรงกับเสาของเต็นท์นะครับ แล้วก็เอาสมอ ตัวยาวใส่เลยสามสิบเซน ตรงนี้คือ ความแข็งแรงของเต็นท์นะครับ ขึ้นอยู่กับเชือก ตรงโซนนี้เลยนะครับ ต้องเน้น ครับแน่นนี่ก็เช่นกันครับ มัดด้วย บ่วงสายธนูนะครับ ครับ ปึ๊บสอด นะครับ อ่า เชือกลง นี่ครับเชือกลงมาถึงเต็นท์ โอเคนี่นะครับพอ อันนี้ก็เป็นจุดหลักๆของความแน่นหนาของเต็นท์นะครับ ที่ จะกันลมไม่ให้ปลิวได้นะครับ แต่ว่า ลมอาจจะต้านลมแล้วก็พับไปอีกด้านใดด้านหนึ่ง อันนี้ว่ากันอีกทีนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับจะดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยควรต้องถ้าเกิดว่าลมแรงจริงๆควรต้องเปิดให้ลมผ่านได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเอาไว้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็จะมาขึ้นเสาหน้านะครับ คือเราจะพยายามให้เชือกทุกเส้นนะครับ ได้ ใช้งานทั้งหมดนะครับ เพื่อเพราะมันจะได้ช่วย ในเรื่องความแข็งแรงนะครับ อันนี้ตรงนี้เราก็ใช้สมอสามสิบเซนนะครับ ไม่ได้ใช้สมอตัวตัวเล็กนะ นี่ เนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องมาเอาข้างนี้อีกข้างหนึ่ง นี่ นี่นะครับ หาเหลี่ยมลงก่อน เสาน่าจะต่ำไปนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสาใหม่ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเสาน่าจะต่ำไปขอเปลี่ยนเสาใหม่นะครับ อ่าครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสานะครับ เสานี่ต่ำไปหน่อย ก็เปลี่ยนง่ายๆนี่ นี่ นี่ เปลี่ยนสองต้นเดี๋ยวต้นนี้ไปไว้ข้างหลัง นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ด้านข้างนี้นะครับเราจะขึงออกอีกเช่นกันนะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เราจะเท ครับตรงนี้เราก็จะมากางปีกด้านข้างออกนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้ เจ้าตัว ไฟชีตนะครับไฟไฟไฟชีตนอกเหนือเลยใช้ได้ของเต็นท์นะครับ นี่ก็จะดึงตรงนี้ให้มันยาวหน่อยออกมาหน่อยเพื่อ จะได้แข็งแรง แล้วปีกมันได้กางได้เยอะหน่อย นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวไปทำอย่างนี้ ที่ข้างนู้นอีกข้างหนึ่ง โอเค โอเคครับ
ครับทุกคนในส่วนของด้านหลังนี้นะ เราก็ต้อง ขึงออกนะครับ ก็ผูกด้วยเงื่อนสายธนูเหมือนเดิม ขึงออกเพื่อความแข็งแรงไม่ให้เต็นท์พับนะครับ ก็จำเป็นต้อง ดึงทั้งหน้าและหลังนะ สาเหตุที่เราต้อง กางปีกข้างหน้าและหลังออกของเจ้าเต็นท์ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ฝากทุกคนดูไว้นะครับ สำหรับด้านหลังนี้นะ เพื่อความแข็งแรงทำไมเราต้องขึง เชือกทุกจุดเนาะ เพราะว่ามันจะช่วย ดึงเต็นท์ของเราให้ เพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นนะ ในพื้นที่ลมแรงก็สำหรับตรงนี้น่าจะใช้สมอ สามสิบ เซนนะครับ ก็ เพื่อให้ ทนกับแรงดึงของลมหรือต้านกับแรงลมได้นะ ก็ กางแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยใช้สมอ สามสิบ เซนเหมือนกัน ผูกด้วยเงื่อนสายธนู เห็นไหมทุกคนนี่เรากางเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าวิดาดิโดตัวนี้นะ แล้วก็เต็นท์ของเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆแบรนด์ก็กางเหมือนกันแบบนี้ได้เลย ดึงให้หมดทุกมุมเพื่อความแข็งแรง อันนี้ วิวของมุมสูง ที่เราจุดกางเต็นท์ของที่นี่นะ นี่ก็มานั่งชมบรรยากาศ ชิลๆได้แล้ว เพราะว่าความแข็งแรงของเต็นท์เรา สามารถ รับแรงลมในระดับหนึ่งได้ละสำหรับที่น้ามาที่นี่วันนี้นะแรงลมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ที่
ซึ่งในตัวเต็นท์เลยก็ไม่ควรปิด
วิวเฮลว
สันิทจนเกินไปนะครับนี่
นเล่นะครับที่น้ามานี่
ก็จะเหลือช่องให้ลม ได้ ทะลุผ่านนะครับ นี่ครับก็ทะลุผ่านอีกช่องหนึ่งไป แต่ก็จะหนาวหนาวหน่อยแต่ก็ ก็จะไม่ต้านลมจนเกินไปนะครับเต็นท์นี่ นะครับ ด้านหลังเราก็จะไม่ได้ปิดสนิทนะครับ นี่ครับสิ่งที่จะช่วยดึงเต็นท์ของเราไว้ได้นะครับ ก็คือที่เรากางเพิ่มมานะครับเห็นไหมครับ จะเป็นจุดช่วยรั้ง เพิ่มเติมนะครับสำหรับพื้นที่ที่ลมลมแรงนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ เป็น ลมสำหรับที่นี่นะครับดู ดูความแรงของลมนะครับ บอกเลยนะครับว่าแรงมากครับ ดูตามยอดไม้ครับ เห็นไหมครับ แรงมากนะครับ มาดูกันนะครับ
ลมแรงมาก นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ เช้าแล้วนะก็ สามารถเอาชีวิตรอดจากลมที่แรงมากที่เขายายเที่ยงนะครับก็วันนี้เนาะ นี่เลย วันนี้นะครับพาเจ้าเต็นท์ไดโดนะครับที่ หลายๆคนพามาโดนลมแล้วไม่ว่าจะหักจะพังนะครับ นี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังนี่ เห็นไหม ก็วันนี้น่าจะลมยัง ไม่ ไม่แรงมากพอสมควรนะก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าแรงอยู่ ก็สำหรับที่นี่นะนี่นะครับมันมีเป็นชั้น กางเต็นท์เลยทำให้ช่วย ซอฟเกี่ยวกับเรื่องลมนะครับเพราะว่าเราไม่ กางบนลานนี่เราไม่ได้กางบน ลานด้านบนนี้ถ้าลานด้านบนเนี้ยนี่ยังไงก็ ครับปะทะลมเต็มๆนะครับ นี่ เทคนิค สองเต็นท์นั้นก็คือเอารถมาจอดขวางลมไว้ นี่นี่ก็ช่วยได้ครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง ไป นี่เช่นนี้ก็เช่นกัน ถ้ากางเต็นท์ก็เอารถมาจอดขวางลมไว้นะครับ ลมจาก ทิศตะวันออกเนาะ นี่ นี่ก็จะช่วยได้ครับแต่ แรงจริงครับแรงจน ลมแรงมาก เพื่อนๆชาวแคมปิ้งนะเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตรอดได้ทุกที่นะครับไม่ จำเป็นที่จะต้องกางเฉพาะที่ลมนิ่งๆเนาะนี่ลมแรงเขายายเที่ยงนี่เราก็มีเทคนิคมาฝากกันมีการเลือกจุดกางเต็นท์มาฝากเนาะเพื่อที่ทุกคนจะได้มีความสุขในการแคมปิ้งนะครับฝากไว้ นี่เลยวิธีนี้ก็ใช้ได้เนาะกางแล้วหาที่บังหรือขึงเชือกขึงสมอให้ดีนะเตรียมความพร้อมของเต็นท์เตรียมความพร้อมของเชือกเตรียมความพร้อมของคน บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม